ทีนี้เนี่ยเมื่อปรึกษากันก็นั่งกินเหล้ากันนะคุยกันไปปรากฏว่าอยู่ๆก็เกิดประกายไฟเกิดขึ้นในห้องที่เก็บบล็อกพระโดยที่ในห้องนั้นเป็นห้องโล่งๆมีแค่บล็อกพระปรากฏว่าเกิดประกายไฟพุ่งออกมาจากทางหน้าต่างสิ่งที่เขาเห็นคือประกายไฟเนี่ยมันเป็นประกายไฟที่แปลกคือมันออกสีเหมือนจีวรพระพี่และไอ้ไฟชนิดเนี้ยมันแปลกตรงที่ว่า มันลุกลามไวมากแค่เพียงแค่ไอ้สะเก็ดของไฟหรือว่าไอ้เปลวของไฟเนี่ย ไปโดนแตะต้องส่วนไหนของบ้านเนี่ยมันจะลุกขึ้นทันที
อืม
โดยที่เขาก็งงว่ามันเกิดจากอะไร ปรากฏว่าทุกคนก็ รีบกุลีกุจอกันอะ ไปเอาน้ำอะฮะเพื่อที่จะมาดับ แต่มันก็แปลกอีกอะยิ่งสาดน้ำเข้าไปเท่าไหร่ เหมือนสาดน้ำมันเข้าหาไฟ